สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทวิชั่นนาวขอนำคุณผู้ชมไปติดตามการถ่ายทอดสดนะครับศึกฟุตบอลช้าง FA ครับในฤดูกาล 2024-2025 นะครับ วันนี้ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีครับเจ้าบ้านลพบุรีซิตี้ครับ รับการไปเยือนของทีมจากไทยลีกครับ BG ปทุมยูไนเต็ดในส่วนที่บรรยายครับวันนี้มีคุณสุรเดชมั่นวิมลและผมสรุปวิทูดิตครับ เอาละครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับลพบุรีซิตี้ครับโอ้วันนี้เจ้าบ้านน่าจะมากันเยอะพอสมควรครับ เกมใน เอฟเอคัพรอบ 32 ทีมนั่นแหละครับพุ่งไปไซก้อยมาเอาวัดยิงมาแต่เขาคือแบ็คนะครับยิงซ้ายลูกนี้ <laughs> ไปไหนก็ไม่รู้ว่าโกมิส
โอ้เปิดไปไกลมันไปเข้า เหลี่ยมเท้าซ้ายที่แน่นอนนะพอมีตัวผู้เล่นสูงใหญ่ค้ำข้างบนนี่โห
ย้อนกลับมา สารัตอีกทีโยนโค้งมาลูกนี้โอ้โหโค้งไม่โดนครับ ว่าซ้ำอีกทีหนึ่งสารัตก็ออกไปครับ
นะครับโอกาส เกมที่ขึ้นมาทางขวานะครับ สันติภาพให้กฤษดาเปิดมาแล้วโดนโมงเคลียร์มาก็มาเข้าทางของสารัตซึ่งเป็นเท้าซ้ายนะครับ จับจังหวะหนึ่งแล้วยิงตรงนี้
สารัตเปิดขวาโค้งมาได้โค้งลูกนี้บอลตกแล้วจิ้ม มีธงไหม อ้าวนิ่งๆไม่มี 1-0 นะครับมาโกบาลินี่ครับ
โอ้โหกลายเป็นประตูขึ้นนำของ BG ไปเลยครับ โอ้ นี่แหละคือเกมรับที่เจอกับความสูงใหญ่เนี่ยก็ พะวงไปหมดนะครับแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ลูกหม่งที่เข้าโดยตรงก็แต่กับเพื่อนเปิดไปบอลนี่ไม่ถึงนะครับคนหม่งเนี่ยเป็นอิลฮานครับ แล้วบอลมันก็ขุกขิกอยู่ในกรอบ6หลาตรงนั้น ดูจากตรงนี้ครับอิลฮานหม่งแล้วไปติดโอ้โหเหมือนจะติดพวกเดียวกันนะโอ้แต่เกมรับของลพบุรี
โอ้กักกันเอง
ไปกักกันเองนะครับกลายว่าไม่มีใครที่จะเคลียร์บอลจังหวะนี้เลยครับสุดท้ายบอลนี้จิ้มเข้าไปได้ง่ายๆเลย
อัดลพบุรีโยนหลอกเข้ามาเลยครับรับไว้ได้สบายครับบอลไปตรงตัวสลานนท์ พยายามจะลุยขึ้นไปลพบุรีอ้าวตัวซ้อนมาดีครับจังหวะที่จะเปิดทางด้านของจิระอัดโดนเกี่ยวไว้ได้โดยกฤษดา อ้าวสารัตพลิกมาไม่ได้เห็นเพื่อนอ้าวแล้วจิรัตเข้าซ้ายยิงโอ้โหบอลมันไม่โค้งครับ มาจับแล้วยิงเร็วครับจิรัตวิงวอน
โอ้โหตรงนี้นะครับที่เป็นจิราดเองนะครับที่เปิดไปติดแล้วจะเซตกันในกรอบนี่ไปช้านะครับสารัตสุดท้ายโดนฉกมาได้แต่ว่า
สุรชาติสาลีพิมพ์ครับในการที่จะลากตะลุยจังหวะนี้ครับเจอกับสุขสันต์มุ่งเป้าสุรชาติหลอกอีกทีนึง ตัวเก่าเลยครับย้อนคืนกลับมาแล้วเปิดสวนเข้ามาบงเน่งๆเรียบร้อยครับโอ้โห นี่เป็นจุดขายเขาอยู่แล้วครับอีฮานฟันดี้ครับ2-0ครับ BGPU
โอ้โห เกมรับของทาง ลพบุรีนี่มีปัญหากับลูก กลางอากาศจริงๆนะครับ จังหวะเปิดมาในวันนี้ก็ เปิดแม่นยำด้วยนะครับปีนี้ครับ บอลออกไปทางขวาให้สุรชาตินะครับที่หมุนจังหวะหนีมา ก่อนจะไหลกลับมาครับเป็นสันติภาพที่เปิด การประกบตัวของลพบุรีเองก็ประกบห่างไปด้วยนะครับ คือก็อาจจะ ไปโฟกัสแต่บอลกันด้วยครับ ไม่ดีจังหวะการขยับเข้าใกล้ทางอิวฮานเลยโอ้โหตรงนี้ก็ต้องชมทางฝั่งของสันติภาพด้วยนะครับ ที่เปิดบอลที่มัน หมุนมาเข้าศีรษะเลยนะครับเทคหมุงนี้ก็
ข้ามมาสวยเลยครับกฤษดากาแมน ให้มา สุรชาติเปิดลูกนี้รอดไหมยิงโอ้โห มันย้อนหลังแต่ว่ายังตีลังกายิงนะกลับหลังยิงนะยูฮันฟาดี้
ขวาเนี่ยครับ จากกฤษดานะครับให้กลับมาสุรชาติก็เปิดจังหวะเดียวเลย วันย้อนหลังไว้หน่อยนะครับโอ้โหแต่ก็ยัง พลิกตำรายิงได้นะ
ยังไม่ได้ง้างครับ สุดท้ายหมดเวลาเลยครับครึ่งแรก
ช้างเอฟเอคัพครับรอบ32ทีมสุดท้ายครับลพบุรีครับทีมจากที3ครับครึ่งแรกที่ตามหลัง BG ปทุมยูไนเต็ดครับทีมจาก ลีโวไทยลีกอยู่0-2
มาลูกนี้กฤษดากาแมนยังแก้ได้ครับวนหนีมาเปิดบอลพุ่งยาวมาโอ้โหบอลแรกดีด้วยจับแล้วติดเครื่องลุยขึ้นมาจังหวะนี้ยิง3ไม้โอ้โหเข้าข้างครับว่าจังหวะ ยิงจังหวะนี้ทะลุขึ้นมาสวยแล้วนะครับ โอ้โหทางด้านโคไดทานากะครับ
หลังแล้วทะลุเลยครับไม่มีธงด้วยครับ ไม่ล้ำหน้าแต่ว่าโหพอไปเอียงยิงซ้ายที่เสาแรกนี่ก็ บอกเข้าข้าง ตะ
ซ้ายครับยิงดีด้วย น้ำหนักดีครับแต่ว่าโด่งไปหน่อย
คือมุมมันยิงยากพอสมควร ไปทางกรอบเขตโทษอีกฝั่งหนึ่งซึ่งแน่นอนประตูก็ ยืนตำแหน่งรอ
ดึงจังหวะแล้วโยนโด่งเข้ามาเอ้าเก็บได้ พักจะยิงสุรชาติยิงไม่ได้คืนมาแปะลูกนี้โอ้โห ตัวสำรองหรือเปล่ากนกพลใช่ครับ 3-0 เลยครับ BG ครับลูกยิงของกนกพลบุษปาคมครับ
โอ้โหเป็นประตูที่จริงๆ BG ก็ พยายามอยู่นานเลยครับใน ครึ่งหลัง <laughs> จะได้เห็นรอยยิ้มของโค้ชบอยและ BG ของทางกนกพลด้วยนะครับ โหนี่ตัวรุกของ BG ในกรอบของทางลพบุรีถึง4คนนะครับ จากจังหวะเคลียร์มาไม่ขาดนะครับฝั่งของสุรชาติเก็บบอลเล่นได้แล้วแปะกลับมาให้ทางกนกพลนี่โหยิงยอดเยี่ยมมากนะครับ ปั่นลูกนี้
บอลได้ดึงจังหวะหาณัฐวุฒิสุขซุม ไหลคืนมาแตะหนีจังหวะของชนานันท์เปิดยังเปิดไม่ได้ขาเหลียบยิงซะเลยโอ้โหบอลออกไปไกลเลยครับชนานันท์ป้อมบุภา
ดูโอกาสตรงนี้ก่อนครับของชนานันท์ที่โอ้โห
โดนเตโอสวน ครับเมมอสรออ้าวเตโอให้ช่องนี้สวยมากเมมอสเข้าช่องแล้วนะครับกิติเห็นไหมกิติโยกแล้วยิงเองครับ ก็อยากที่จะจบเองครับกิติกินนนกอก
ด้วย ระยะด้วยตัวบล็อกเนี่ยมันเยอะอยู่นะ
อาจจะมีครับสักวันสองวันอ้าวชนะนั้นยังไงมีลูกสี่ไหม แต่ดียิงออกข้างโอ้โหนี่ครับเขินเลยชนะนั้น
พยายามมากนะครับชนานันท์
บอลยังไม่ออกด้วยอ้าว ธีรพัฒน์ครับออกไปทางซ้ายถึงด้วยแตะมาลูกนี้ ยังได้ลุ้นณัฐวุฒิสุขสุมยกมาข้ามคานออกไปโอ้โหไม่ได้ลูกสี่ณัฐวุฒิสุขสุม
โอ้โห เจ้าตัวเสียดายเลยครับ ไม่ล้ำหน้านะครับโอ้เกมรับของทางฝั่ง ลพบุรีนี่พลาดไปแล้วครับแล้วพยายามจะตักยักยกข้ามทางด้านของ ศิรเศรษฐ์ครับแต่โอ้โหมัน
กองหลังครับของทางบีจีเมื่อมอสยิงก็ยังไม่ติดอีกครับเอ้าจังหวะเน่งๆหาสักลูกยิงก็ยังติดอีกครับ <laughs> ยืนเกะกะไปหมดครับผู้เล่นของบีจีสุดท้ายโอ้ รับไว้ได้ลูกยิงของสุขสันต์มุ่งเป้าครับคนสุดท้ายครับ
สุดท้ายก็จบเกมครับ ช้าง เอฟเอคัพ รอบ 32 ทีมสุดท้ายครับ BG ปทุมยูไนเต็ดครับทีมจากลีกสูงสุด บุกมาเอาชนะลพบุรีซิตี้ครับทีมจาก T3 ไป 3-0 นะ